เอาไม่ก่อน
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาข้าพเจ้าขอนมัสการถึงคุณพระบิดาสาวคุณพระมารดาสิบสองคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดพระสงฆ์เจ้าสิบสี่คุณแม่พระธรณีสาวคุณแม่พระคงคาสิบสองคุณพระธรณีคุณพระพาเจตคุณพระอาจารย์สิบทิศคุณพระอุปัชฌาย์คุณกรรมวจาจารย์คุณพระอนุคุณพระนิพพาน รวมจนถึงพระนวโลกุตระเขา ทำเก่าพระอาจารย์วัดกลางเวียงจะขอพึ่งบุญบารมีคุณทั้งหลายที่ได้เอ่ยนามมาขอปกปักรักษายังตนตัวข้าพเจ้าผู้กระทำไปที่ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทางเคราะห์อุบาทมาดไล่ทั้งหลายอย่าได้มาไกลเคราะห์ จังไรเคราะห์ขุนใสทั้งหลายทั้งปวงโลกสภภัยสภะก็ ก็เสนียดจันไหลวินาสันตุขอให้พ้นจากภัยพิบัติน้อยใหญ่ทั้งปวงอย่าได้มี อย่าได้มีมาขอให้ดีอยู่ดีมีสุขเจริญในโชคลาภมาป่าแป้คาศึกศัตรูทั้งมวลด้วยเถิด สักเคกาเมจารูเป สิริสิคาลตะเตจันตาลิเควิมาเนทิเปรเทจะคาเมตรุวนาคาเนเกหวัตุมิเกเตภุมมคาทโยโพธิสัตโตจวากาถาทโยอริยสาวกาจะปุถุชนะกัลยาณังมาสิขี เยวพุทเทปัสสนาธัมเมปัสสนาสังเคปัสสนา อิโตฐานะโตยาวะปะลัมปะลาอิมัสมิงสุจักวาเลสุเทวตายังมุนิวรวจนังสาทโวโนสุนาอันโต สาธุสาธุโอกาสะภุมะเทวาคาแต่ เสือวัดเสือวาแห่งวัดกลางเวียงอันสิ่งสิ่งสถิตในที่นี้เมินนานรักษายังสถานอยู่เป่ารักษายังวัดมากลางเวียงจันทโลกแห่งนี้อันรักษา บ้านเมืองเมืองฝ่ายของ ศรัทธาหมู่ ศรัทธากลางเวียงทุกผู้ทุกคนสถานที่นี้บัดนี้ พระมหาภูริทัตวัชิราภรณ์เจ้าอาวาสวัดกลางเวียงแห่งนี้พร้อมทั้ง พระสงฆ์เจ้าทุกองค์พร้อมทั้งสมณศรัทธาและมุขศรัทธาทั้งหลาย ทุกผู้ทุกคน วัดนี้มาเนี่ย มีการมีงานจะดำเนินการ